ท่านสาธุชนพุทธบริษัทอย่างหลายวันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องการปฏิบัติทำง่ายๆซึ่งเป็นกฎของกรรมเดิมแล้วก็เข้าถึงซึ่งพนิพพานอีกทั้งนี้ก็รู้ว่าความง่ายในการปฏิบัติในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จตระทรงสวัสดติโสภาคมีอยู่ สมเด็จพระบรมครูสอนไว้แต่้าว่าสำหรับที่ท่านหลายเห็นว่าการปฏิบัติในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้าถึงพระนิพพานเป็นของยากอันนี้อาตมาเองก็มีความสงสัยไม่กัน ว่าทำไมหนอสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ชอบชอบสอนแบบนั้นแต่จะไปโทษสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันทุกพระองค์ก็ไม่ได้นี่เราต้องเรียกกันว่าท่านอาจารย์ท่านหลายตั้งเหตุตั้งผลกันขึ้นมา หาเหตุยากยากมาสอนบอกว่านี่พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจิน,นวรบรมศาสตร์สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนั้นต้องปฏิบัติกันให้ถึงเครียดแบบนี้มันถึงจะดีนี่สิบัรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลาย การเป็นปฏิบัติแบบนี้อาตมาไม่อยากจะพูดว่าเป็นการทำลายความดีของพระพุทธเจ้าเ <c oughs> ลยขอพูดสมัยว่าท่านดังหลายมีความเข้าใจผิดคิดว่าสอนให้รู้สิทธิปฏิบัติในแบบฉบับที่ยากยากมันเป็นของขลังดีนี่ความรู้สึกอย่างนี้เป็นเหตุให้เสียผล ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ปรารถนาในความดีในความจริงถ้าสาวกขะงองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บรรลุมรรคผลแล้วสอนตามแบบเจมบับที่องค์สมเด็จะบาวเพแก้วสอนก็รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าจะว่ากันไปที สำหรับท่านนั้นหลายที่เป็นพระอรหัตตะผลสอนคนนี้ไม่ยากจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านนันหลายเหล่านั้นท่านได้บรรลุแล้วยงทราบดีว่าพราะธรรมคำสั่งสอนขององค์พระปฏิบแก้วที่ท่านได้บรรลุมาแล้วสิ่งใดบ้างที่พอสมควรกับกำลังใจของมัรดาท่านพุทธบริษัท เหมือนกับการเดินทางถ้าเรารู้จักทางลัดแต่ว่าไม่ไม่เสียผลประโยชน์เราเดินทางลัดจะถึงง่ายกว่าดีกว่าปล่อยให้บุคคลพูดไม่รู้จักทางเดินบุกเข้าปา่าเข้ารกไปพบน้ำบ้างพบสัตว์ร้ายบ้างในที่สุดเขาเหล่านั้นก็จะคลายความพยายาม เห็นว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยากเกินไปเลยหมดกําลังใจที่จะถึงปฏิบัตินี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่สอนกันหรือว่าเขียนตำแบบตาราขึ้นมานิยมเขียนให้มันยากแต่ความจริงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าเวลาสอนคน องสมเด็จพระทศพลมาได้สอนยากหาวิธีที่บุคคลผู้รับฟังจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดทเท่าที่จะง่ายได้ที่เรา,าฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระจอมไตรฟังกันไปดูจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระบร,รมครูนะั้นสอนแบบง่ายๆ <c oughs> ตอนนี้ก็จะนำเอาสัจจะฉันเข้านิพพานมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องความจริงก็เป็นพวกเดียวกับงูเหลือมฟังธรรมมาพร้อมกันแล้วการฟังธรรมของสัตว์ในช้ากลุ่มนี้ก็ฟังเช่นเดียวกับงูเหลือมชอบใจ,จเฉพาะในเสียงธรรมเขาไม่ได้รู้เรื่องว่าผู้ที่ไปกล่าวนั่นเป็นพระและไปซ้อมธรรมกันเป็นพระเขาไม่รู้จักคําว่าพระ แล้วเขาเองก็ไม่ไม่รู้จักภาษามนุษย์ถ้าเสียงนี้กล่าวไปจะหาว่าเขารู้ว่าเป็นธรรมะก็เปล่าเพียงแค่พอใจในเสียงเท่านั้นเมื่อตายจากความเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาพ้นจากเทวดาเป็นลูกของชาวประมงเป็นคนออกจากลูกชาวประมงบวชเป็นพระในสนัอคพระสารีบตร ฟังทำซ้ําอีกครั้งเดียวเป็นอรหัตผลน,นี่นี่เรียกว่าเร็วกว่างูเหลือมงูเหลือมต้องมาเกิดเป็นคนมาบวชเป็นอาเจรลกแล้วก็ได้ทิปยจุคุจารจซึ่งกว่าจะเข้าถึงศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมานต้องใช้เวลาทั้งหลายสิบปี <c oughs> คือตอนบวชเป็นพระได้ทิปยจุคุจารแล้วพระเจาา้าอโศกมหาราช ยังเป็นเด็ดต่อมาเมื่อพระเจ้าโศกมหาราชครองราชวินดาแทนเล่าครองราชสมบัติแทนราชวินดาก็กแสดงว่าอย่างน้อยพระองค์ต้องมีอายุไม่น้อยกว่าสามสิบปีหลวงตาองค์นี้ก็คงจะปาก,กไปถึงหกเจ็ดสิบปีเข้าไปแล้วนี่เสียเวลามากสำหรับกลุ่มหลังนี่ไม่เสียเวลามากค่อยฟังกันต่อไป เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเคยฟังพระเทศมามากแต่อาจจะไม่ได้สนใจท่านผู้นี้คือใครท่านผู้นี้ก็คือข้างขาวห้าร้อยตัว <c oughs> นี่เป็นนอนห้อยหัวอยู่ในถ้ำเดียวกับงูเหลือม <c oughs> และนานนั้นพระสงฆ์นั้งหลายพากันไปซ้อมพระอภิธรรมแต่การซ้อมแบบนั้นเป็นการซ้อมให้คล่อง ไม่ใช่ว่าจะซ้อมอวิธรรมให้เกิดความชำนาญแล้วนำไปสวดศพก็หวังยันได้ปัจจัยมาหล่อเลี้ยงชีวิตเพราะสมัยนั้นถ้าไม่ได้คิดแบบนั้นท่านคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงหนอเราจะจึงจะเป็นอรหันต์เข้าถึงซึ่งพรนิพพานได้ <c oughs> นี่เป็นอารมณ์ใจส่วนใหญ่และพอมีปริมาณสูงสุดในขณะที่พระพุทธเจ้าดัยังดำรงพระชนอยู่เมื่อพระทั้งหลายเหล่านั้นเรียนอภิธรรมจากสำนักขององค์สมเด็จพระบร,รมครูแล้วจึงได้เอานำอาวิธรรมนำเอาพระภิธรรมที่องค์สมเด็จพระปัณฑิตแกวสอนไว้ไปสาธยายให้ขึ้นใจเพื่อจะจำข้อธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นในขณะที่ท่านังหลายเข้าไปซ้อมอวิธรรมในถ้ำหลังนั้นคื่ในถ้ำเดียวกันกันกบท่าที่งูเหลือมนอนอยู่ <c oughs> แต่ว่าข้างข้าวพวกนี้ไม่ใช่ชอบธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าชอบเสียงอวิธรรมแต่เฉพาะบทอัตนะท่านชอบฟังเสียงทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นว่ายังไง <c oughs> ที่พระดั้นหลายไปซ้อมกันก็ซ้อมแบบเสียงพร้อมๆกันทำเสียงให้สม่ำเสมอกันเพื่อความคล่องและความมีระเบียบทั้งข่าวทั้งหมดชอบใจเสียงทั้งหมดเขาฟังเรียบเรียนหน่กดีจะรู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงธรรมะก็หาไม่ฟังมาฟังไปฟังไปฟังมาเผลอหลับ หลับเท้าก็หลุดหล่นลงมาพิษะกระทบหินตายหมดทั้งห้าร้อยตัวเมื่อตายแล้วพ็ฟังเสียงในธรรมพอใจในธรรมก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกทั้งหมดมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร <c oughs> นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังเดอสูตรคือบุคคลตัวอย่างฟังไว้ก็ดูตัวอย่างอย่างข้างข่าวที่บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายมีบันทึกเสียงเขไว้ <c oughs> เพื่อฟังทำจากเสียงแต่มงเอินเสียงในธรรมบทใดบทหนึ่งก็ตามอันเป็นที่พอใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามฟังบทนั้นไว้ให้ขึ้นใจเราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ทำจิตใจให้รัดรึงผูกติดเข้าไว้กับทำบทนั้นเราชอบทำบทไหนไม่ต้องฟังทุกบทอันดับแรกฟังไปทุกตอนฟังไปทุกบทถ้าปรากฏว่าเรารักส่วนใดส่วนหนึ่งมากเราฟังเฉพาะส่วนนั้นให้ช่ำใจ ถ้าเวลาที่ท่านจะตายจิตใจของท่านพอใจอยู่ในธรรมบทนั้นไมายความว่าขณะจะตายถ้าเปิดธรรมบทนั้นฟังก็ดีหรือไม่ได้เปิดฟังธรรมบทนั้นแต่เทว่าใจจิตใจจับอยู่ในธรรมบทนั้นเป็นอนันว่าจิตใจของท่านจับอยู่ในธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า จิตเทสอ่ปาปริสุทธิเทสุกติปาริกังขาเพราะว่าในขณะใดที่จิตใจเราพอใจในธรรมขณะนั้นจิตก็ว่างจากกิเลสแต่เป็นอย่างนี้ท่านเองก็จะได้ผลดีอย่างเช่นเดียวกับข้างข,า,งขาวทั้งห้าร้อยตัวหรือว่าเช่นเดียวกับงูเหลี่ย <c> ม <oughs> ตอนนี้มาคุยเรื่องข้างข,า,งข,า,งขาวต่อไป นี่เป็นอนัานาทานทั้งหลายทราบแล้วว่าวิธีไปสวรรค์แบบง่ายๆด้วยการพอใจในการฟังธรรมพอใจบทไหนามากฟังซ้ำอยู่แค่นั้นเราไปสวรรค์ได้เอาไว้ตอนหนึ่งก่อนอันดับแรกเรายึดสวรรค์ไว้เป็นทุนก่อนต่อมาขัางข้งคาบทนั้นที่ฟังธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จปชิินวรไม่รู้เรื่อง <c oughs> แล้ว,ว่าพอใจในเสียงเมื่อศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นคือพระพุทธเจ้าทรงมาอุบัติในโลกเป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนา <c oughs> ปรากฏว่าเทวดาข้างข่าวทั้งห้าร้อยก็จุติจักเทวดา <c oughs> คำว่าจุติแปลว่าเคลื่อนเขาไม่ได้หมายความว่าตายเมื่อเกิดเป็นลูกชาประมงในเขตของพระพุทธศาสนา <c oughs> ว่าชาวประมงพวกนี้มีความเลื่อมใสในภาษาลีบุตรมากต่อมาข้างข่าวทั้งห้าร้อยที่มาเกิดเป็นลูกชายชาวประมงเราได้โปรดทราบ ไม่ได้เกิดที่พ่อเดียวแม่เดียวกันถ้าเกิดพ่อเดียวแม่เดียวกันกันทั้งห้าร้อยอย่างนี้เขาเรียกว่าครอกแล้วไม่ใช่เหล่าคนมอเกิดในคณะนั้นร่วมกันแต่ว่าร่วมคณะไม่ใช่ร่วมพ่อร่วมแม่คนเดียวกันพ่อแม่คนหนึ่งอาจจะมีลูกห้าคนสามคนสี่คนแบ่งกันเกิด ไม่ใช่รวมไปเกิดท้องเดียวคราวละห้าคนนี่จะแย่เมื่อแกเกิดมาแล้วต่อมาโตขึ้นก็มีความพอใจในภาษารีบุตรซึ่งเป็นอักษาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบวชในสำนักของภาษารีบุตรเมื่อบวชแล้วก็อยู่ในสำนักของภาษารีบุตรในการนั้น ปรากฏว่าเป็นเวลาการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังไปสแสดงพระธรรมเทศนาปโปรดพระพุทธมารดาคือนำเอาเอภิธรรมทั้งเจ็ดจำพีนี้ไปสอนพระพุทธมารดาพร้อมไปได้วยเทวดาและพรทั้งหมด <c oughs> ในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคต เวลาเช้าลงมาบิณฑบาตแต่ความจริงมาถึงเวลาเช้าทุกวันร่างกายต้องการอาหารเพราะว่าการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศาสันดาสัมมาสัพพุทธเจ้าขึ้นไปเทพโตตพุทธมารดาพระองค์ไปด้วยอภิญญาสมาบัตยกกายไปทั้งกายไม่ใช่ว่าถอดจิตใจขึ้นไปอย่างที่พระไดมโนมยิทธิ <c oughs> คือว่ากายขึ้นไปของพระต่างกันบางท่านได้เฉพาะมโนมยิทธิก็เ,เอาไปเต่นนมากายคือกายภายในที่เราเรียกกันว่าจิตคำว่าจิตในที่นี้จะไปหมายความว่าเป็นดวงดวงมันก็ไม่ถูกความจริงแล้วมันเป็นกายกายหนึ่งที่เราเรียกกันว่าทิศสมานกาย มีหัวมีเท่ามีมือมีขามีร่างกายเหมือนกันแต่ว่ากายนี้จะสวยหรือไม่สวยปานใดต้องวัดกันัึงด้านกุศลผลละบุญที่เราทําไว้ถ้าเราทําบาปกายนี้ก็เสื่อมโทมมองดูไม่สวยถ้าเรามีบุญร่างกายก็สวยถ้าบุญมากเท่าไรร่างกายนี้สวยมากเท่านั้น ถ้าร่างกายของพระที่ประกอบเปิดนนิพพานจะเห็นเป็นแก้วประกายพลิกทังง้งดวงมีแสงสว่างมากนี่กายประเภทนี้เราจะทราบกันได้เมื่อเราได้เจตประยะิยัติยานเพราะอาศัยที่เรามีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสร์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเดศ ความรู้อันนี้องค์สมเด็จพระรมาโลกกะเชดได้มาแล้วองค์สมเด็จพระบัทีแก้วจึงได้สอนพวกเราเราพทุทธบริษัทถ้าเราปฏิบัติตามเราก็ได้เช่นเดียวกันนี่มาพูดกันไปว่ามาถึงเวลาเปบญบัาบาตแล้วองค์สมเด็จพระบัทีแก้วก็ทรงใช้พระปฏิหารให้เรมิตรรูปพระเป็นองค์หนึ่งเหมือนกับพระองค์ให้เทศต่อ พระองค์ก็ทรงลงมาบินาบารยังเมืองมนุษย์ในวันหนึ่งพระองค์เห็นภาษารีบุตรที่ขอบสะบโกคณณี <c oughs> องค์สมเด็จไปกินาสีจึงได้มีพระพุทธดีกาจะเรียกภาษาลีบุตรว่าสาลีปุตตะดูก่อนสาลีบุตรเธอจงมาหาตถาคตในเวลาบินาบาทกลับจากบินาบาทแล้ว ภาษาลีบุตรกําลังจะกลับวัดองค์สมเด็จโตทรงสวัสดิ์ยังมันดักภาษาลีบุตรอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูทรงทราบว่าพระที่เป็นลูกศิษย์ของภาษาลีบุตรทั้งห้าร้อยลูกเดิมทีเดียวเคยฟังอภิธรรมทั้งเจ็ดจำเพีถ้าเขาฟังซ้ำอีกทีก็ปรากฏว่าเขาจะได้บรรลุมรรคผล มมเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทราบอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ไปดักภาษารีบุตรที่ขอบสะโขกรณีเมื่อภาษารีบุตรพบองค์สมเด็จพระจินสีเข้ามากราบถวายบังคมแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าสาลีบุตรดูก่อนสาลีบุตรเธอจ <c oughs> งเรียนโดยกรเจตโดยการนี้ไป คำว่าประกรหมายความ่ึงหัวข้อธรรมที่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายนำมาสวดผีตายคือคนตายในเวลานี้แล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็มีพระพุทธดีกาจัดว่าสาลีบุตรลูกศิษย์ของเธอตั้งห้าร้อยรูปที่บวชอยู่ในสำนักของเธอเดิมทีเนี่ยเขาเป็นข้างข่าวห้าร้อยตัวเคยฟังปบรกร,รจรัดเรการนี้มาแล้ว แล้วก็ตายหล่นลงมาตายพร้อมกันไปเกิดเป็นเทวดาทั้งห้าร้อยท่านเมื่อหมดบุญจากเทวนาก็จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นลูกชาวประมงเวลานี้บทในสำนักของเธอถ้าเข้าฟังประกรเจะประการนี้จบด้วยความเคารพท่านทั้งหมดนั้นจะเป็นอรหันต์ทั้งหมดทันที เมื่อองค์สมเด็จไปกินสีบรมศาสัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำภาษาลีบุทแล้วองค์สมเด็จพระบทิษแก้วก็บอกกับภาษาลีบุทให้เรียนเบอร์กรทั้งเจ็ดเบรการคือพระวิธรรมทั้งเจ็ดคำพี่ <c oughs> องค์สมเด็จไปกินสีกล่าวทำแต่เพียงโดยย่อพอได้ความตามที่พระนำมาสวดเวลาคนตายในเวลานี้ เมื่อจบแล้วองค์สมเด็ดจพระชินาสีก็แยกจากสาษารีบทขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงไปสเสด็จประทับที่บรรดุกำพลศิลาอาจเทศต่อกพระที่องค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาสจจูงนิรมิตไว้ทั้งนี้พรมละเทวดาทั้งหลายจะทราบก่อใไม่เพราะไปอำนาจพระพุทธปาฏิหาร สำหรับพระสารีบุตรนั้นเมื่อรัฐได้สันดับคือเรียนพระกรังเก็บรายการจากองค์สมเด็จพระบิิชิตามานบรมศาสตร์สันดามาแล้วกลับมาก็ปฏิบัติตามกระแสะคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัทีแก้วเอื่อมไฉันข้าเสร็จแล้วจึงได้เรียกพระที่บนบริษัททั้ง500รอรูปมาไปชมกัน แล้วก็สแสดงพระกรเจตการพร้อมวยคำอธิบายให้เข้าใจบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฟังพระกรเจตการพร้อมในคำอธิบายจบก็ปรากฏว่าบรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา <c oughs> นี่แหละท่าบนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทวนนา การที่นำประวัติความเป็นมาเขางูเหลือมคนดีข้างคาคนดีมาแสดงให้แกบรรดาท่านพุทธบริษัททราบก็มีความหวังตั้งใจอยู่อย่างเดียวคือว่าการสั่งสมบุญบารมีในเคของพระพุทธศาสนานี้เพื่อการเข้าถึงพระนิพพานเป็นของไม่ยากนัก ถ้าหากว่าท่านนั้นหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าไม่ดัดแปลงคําสั่งสอนของพระพุทธเ,เจ้าให้เสียผลท่านนั้นหลายที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธศาสนาตั้งหน้าบำเพ็ญบุญญกริยาวัตถุ เพื่อสร้างความดีทุกประการตามนิองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสัาสัมมาส,สัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน <c oughs> ที่เป็นเช่นนี้ก็สแสดงว่าท่านหลายเคยพบองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสัาส,สัมมาส,สัมพุทธเจ้ามาแล้วและมีน้ำใจผ่องแผ่ประกอบไปด้วยกุศล บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนจึงมีความพอใจในการสันดับและปฏิบัติธ,ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แสดงว่าบุญบาร,รมีของท่านหลายสร้างมาแล้วใหญ่โตมากจึงมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งๆท,ท,ที่เราไม่ได้เคยพบตัวพระพุทธเจ้าก็มีความแน่ใจว่าพระพุทธเจ้ามีจริง เรื่องอย่างนี้บรรดาพุทธบริษัทชายหญิงจะเปรียบเทียบกันได้ว่าคนที่เขาเป็นเพื่งกับท่านคนดีอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีนี่มีความเคารพในาศาสนาขององค์สมเด็จประจินนสีอย่างท่านอาจจะไม่มีท่านเคยไปพูดเรื่องพระพุทธศาสนาเขาจะสั่นหัวว่าเรื่องของาศาสนาเป็นยาเสพติดใช้ไม่ได้ นักบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้ทวงความเจริญทวงความมั่งมีสีสุขของสังคมอย่างนี้เป็นตนนี่และบรรดาท่านาพุทธสนาวชนเป็นการเปรียบเทียบถึงบุญบาร,รมีหากว่าท่านงหลายจะบอกว่าแหมบาร,รมีที่ข้าพเจ้าสร้างมันน้อยเต็มทีไม่สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ แต่บางท่านไม่พูดอย่างนั้นพูดเต้มใหม่ว่าข้าพเจ้า,าไม่มีบุญบารมีมาเลยไม่สามารถจะเป็นพระอรหัน์ได้ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริส่ันหลายคิดอย่างนี้ก็ขอโปรดประทานอภัยกลับใจคิดเื้มใหม่คิดว่าถ้าเราไม่มีบุญบารมีที่เคยสะสมไว้ เราจะพอใจในคําสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสารสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ดูตัวอย่างเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของท่านก็นแล้วกันท่านพอใจในพระธรรมแต่เขาไม่มีความพอใจนี่เปรียบเทียบบาร,รมีกันได้ในตอนนี้เป็นอนวุวาทท่านทั้งหลายทราบแล้วว่าเวลานี้ท่านมีบาร,รมีพอสมควร <c oughs> ถ้าเรยรวมความแล้วก็ดีกว่าข้างข่าวดีของโมเหลือมากอย่างน้อยดีสุดท่านก็รู้ว่านี่เป็นธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สอนไว้ถ้าบุคคลผูดด้ใดปฏิบัติตามจะมีความสุขหรือว่าถ้าความเลื่อมใสไม่มีถึงแค่นั้นท่านทั้งหลายก็ยังรู้จักคำพูดที่พระท่านสวด เราฟังเครื่องเสียงที่ฟังวันนี้เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ภาษาแห่งคำพูดถ้าจะเปรียบเทียบกับก้างขาวและงูเหลือมท่านดีกว่าหลายแสนเท่าในเมื่อข้างคาวกับงูเหลือมเป็นสตัตว์ดิบชาานฟังธรรมไม่รู้ว่าธรรมและก็ไม่รู้เรื่องพอใจแทบเพียงเสียงตายแล้วเป็นเทวดาได้ อันนี้เป็นทุนใหญ่เมืองแรกแล้วกลับลุมาเกิดเป็นคนฟังพระธรรมซ้ำอีกคราวหนึ่งก็ปรากฏว่าสำเร็จอรหตัตตพลวก็นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเกิดเป็นคนฟังภาษาก็รู้เรื่องแล้วก็มีความเข้าใจว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นอันว่าท่านมีกำไรดีกว่างูเหลืองและขังข่าวทั้งหมดหากว่าท่านพอใจในเสียงธรรมขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่บรรดาพระสงฆ์สาวกนำมาสแสดง <c oughs> ฟังแล้วจงอย่าทิ้งไปเลือกฟังหลายๆเรื่องอย่ากลัวเปลืองเวลาและอย่ากลัวเปลืองเงิน บันทึกก็ไว้หลายๆเรื่องหลายๆตอนแล้วก็พิจารณาพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรว่าเรื่องไหนเราชอบใจมากที่สดุดมีอยู่เท่าไหร่ฟังตอนที่เราชอบใจให้หนักให้ขึ้นใจเมื่อเวลาก่อนจะหลับนึกถึงพระธรรมบทนั้นนึกก็ไว้สักสองสามนาทีแล้วก็หลับไม่เป็นไร เวลาตื่นใหม่ๆนึกถึงทำบทนั้นเขาว้สักนิดหน่อยเป็นการกระตุ้นเตือนใจในเวลากลางวันที่ประกอบิจกางานเท่าว่างมาไรนึกถึงทำบทนั้นเขาไว้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าบนวาสนาบารมีของท่านอย่างอ่อนจะต้องเร่ร่อนไปในวตาสงสารถ้าตายไปจากมนุษย์เมื่อไรอย่างน้อยที่สุดท่านก็เกิดเป็นเทวดารือ้อรัม นี่แต่หมดบุญวาสนาบารมีจากเทวนารุพรมมาเกิดเป็นคนฟังทำซ้ำอีกหนเดียวก็บอกว่าข้ารหั์คนดีพระพุทธเจ้ากนดีย่อมรู้ใจคน <c oughs> ว่ามีเกิยวกุศลส่วนใดมาในชาติก่อนองค์สมเด็จพระชินวรจะสอนบทนั้นเป็นการซ้ำหรือว่าสกิดแผลเก่า จะทำให้เราเข้าถึงธรรมะบทนั้นได้โดยจับกันและเป็นอรหันต์ทันทีเรื่องดีไม่ดีเวลาที่เราเกิดเป็นเทวันดาถ้าพระสีอานตรัึ้นมาเรายังเป็นเทวันดาหรือผมถ้าฟังเทศจากพระสีอานเพียงจบเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะได้บรรลุมรคผลทนิพานเพราะว่าองค์สมเด็จไระวีชิตมานเทศสอนพุทธบริษัทคราวไร ปรากฏว่าเทวันดาหรือผมบรรลุมรคลมากกว่าคนเพราะว่าเทวันดาคนดีผมคนดีมีกายเป็นทิพย์มีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ไม่มีความทุกข์ไม่มีกังวลเมื่อจิตน้อมไปในส่วนของกุศลแล้วก็ปรากฏว่ามีความเข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ดีเป็นเหตุให้บรรลุมรคลได้ง่ายเอาระวรรดาท่านพุทธบริษัททันหลาย <c oughs> มองดูเวลาเห็นว่าจะหมดเวลาสิ้นแล้วก็ขอยุติกรรมแนะนำในเรื่องของประสูตรไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี